สวัสดีครับ น้องถุงเงินก็จะเตรียมตัวไปอาบน้ำแล้วครับผม สวัสดีครับแม่แม่ FC นะครับผม ตอนนี้น้องถุงเงินก็เตรียมตัวจะไปอาบน้ำครับผมอาบน้ำแต่งตัวหล่อๆหน่อย วันนี้จะพาน้องถุงเงินไปเที่ยวซุ้มเขียวครับ ไปหาพี่บัวบานกันนะครับผม เดี๋ยวจะพาอาบน้ำแต่งตัวหล่อๆเลยวันนี้ครับผมเอาปัดก่อนฟานวิทย์ปัดก่อน วันนี้ฟานวิทย์ไปช่วยด้วยครับ ผมฟานวิทย์ไปก็ไปช่วยนะครับ ผม ไปช่วยพ่อฟานนะครับ เดินทางไปไกลๆก็พ่อวิทย์ก็จะได้ไปช่วยนะครับ ผมไปช่วย จะเป่าน้องไปล้างแล้ว ตอนนี้ก็ปัดดินออกก่อนนะครับ ปัดดินออกก่อน ปัดดินออกแล้วก็ไปอาบน้ำถึงจะอาบง่ายๆเนาะจะได้อาบง่ายๆนะครับ ผมครับผม ตอนนี้ก็ล้างเตรียมตัวอาบน้ำแล้วอาบน้ำให้ดีๆเลย อาบน้ำให้หล่อๆด้วย อาบน้ำให้หล่อๆหน่อยเอา ยาสระผมด้วยเอา ยาสระผม เอา สระผมหล่อๆหน่อยจะไปหาซุปตาแล้วจะไปหาบัวบานแล้ว สระผมหล่อๆหน่อยลูก แต่งตัวให้หล่อๆเลย ให้ดังๆเหมือนเขาหน่อย <laughs> เว้ยนอนอาบน้ำให้ฟ้านวิทย์ไอ้ ขัดโตอย่างดี ว่าน่ะ ว่าน่ะอ้าว สระผมด้วยสระผมด้วยอาวิทย์มาสระผมก่อน สระผมก่อนเร็ว โอ้ใส่เฟซ่าด้วย สระผมใส่เฟซ่าอย่างดี โอ้ ยี่ห้ออีหยังล่ะเฟซ่า โอ้ นี่แต่งตัวอาบน้ำอย่างรอเอาแป้งมาปะแป้งน้ำเด้อปะแป้งน้ำเด้อ โอ้ โอ้ แต่งตัวอย่างรอแท้คือรอแท้มือนี้ อาบน้ำแต่งตัวอย่างรอเลยวะปาโต รูปรอเนาะ รูปรอก็อาบน้ำสระผมอย่างงามๆหอมๆไปหาสาวๆอะไรนะวิกน้องอุ้มบุญเนาะ แต่งตัวด้วยไปหาน้องอุ้มบุญด้วยวันนี้ ไปหาน้องอุ้มบุญด้วย ไปหาบัวบาน พี่บัวบานซุ้มเขียวด้วยนะวันนี้ โอ้ไปหาแต่คนดังๆเลยนะวันนี้น้องถุงเงินเรา จะไปหาแต่ซุปตาดังๆเลยวันนี้ ครับผม
สวัสดีครับ น้องถุงเงินสวัสดีครับ คุณแม่ FC ค่ะ น้องถุงเงินขอขอบพระคุณคุณแม่อิ๋วนะคะ ที่เติมคะแนนให้น้องถุงเงินได้ซื้อขนมซื้อนมค่ะ คะแนนคุณแม่อิ๋วให้น้องถุงเงินทานขนมค่ะวันนี้ กินป๊อปคอร์นก่อน ข้าวโพดป๊อปคอร์นค่ะ อร่อยไหมครับ
เอา
ดูอ้าปากรอเลย น้องถุงเงินอาบน้ำแต่งตัวทาแป้งสุดหล่อเลยค่ะ
ไปใส่ก็
น้องถุงเงินจะไปหาพี่บัวบานค่ะ อาบน้ำแต่งตัวทานขนมเสร็จก็จะไปหาพี่บัวบานค่ะ
ป๊อปคอร์น
วันนี้มีแต่ขนมอร่อยอร่อยเลย
แบ่งพ่อด้วยไหมนี่
ดูอ้าปากรอพ่อเลย
เอา เป่าก็ได้เป่าเนี่ย
ดูเพื่อนน้องถุงเงินสินี่ เดี๋ยวเจ้าด่างก็มายืนเป็นกำลังใจให้น้องถุงเงินกับเป๊ปซี่
เอา เก็บกุ้ง
น้องถุงเงินขอขอบพระคุณคุณแม่อิ๋วนะคะ ที่เติมคะแนนให้น้องถุงเงินได้ซื้อขนมซื้อนมค่ะ
ฝากคะแนนมาให้
ฝากคะแนนมาให้น้องถุงเงินได้กินขนมอร่อยอร่อยเลย น้องถุงเงินชอบมากเลยค่ะ ดูอ้าปากรอเลย สุดหล่อเนาะ สุดหล่อได้กินขนมทุกวันเลย แม่แม่ฝากขนมมาให้ทุกวันเลย ฝากคะแนนซื้อขนมให้ทุกวันเลย รูปหล่อ
เอากินนมแนว
ดื่มนมหน่อยลูก
โอ้ นม
<laughs> ดูอ้าปากรอเลย บำรุงหน่อยลูก จะได้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
เอาขวดสอง เอาทีละสองขวดไปเลย
เดี๋ยวอ้าปากรอเลย
บ่อ้วนลองเบิ้ง บ่อ้วนลองเบิ้ง
ทานเสร็จก็จะได้ไปหาพี่บัวบานค่ะ
บ่อ้วนลองเบิ้ง ขนมหลายปะเนี่ย
ไปหาสาวอุ้มบุญ โอ้ ดูอ้าปากรอพ่อ อ้า พ่อแกะยังไม่ได้เลยลูก <laughs> พ่อแกะยังไม่ได้เลย น้องถุงเงินอ้าปากเลย
เอาด่างเอา ด่างกินเป็นบ่นี่
ด่างกิน
กินเป็นบ่ บ่เป็น
เออ ด่างกินบ่เป็นเลย กินบ่เป็นคือพี่ถุงเงินเลย
เอาลูก
พี่ถุงเงินกินเป็นหมดเลยขนมเนาะ
เออ กินบ่เคี้ยวเลยตัวนี้ บ่ย่อยพอตบเลยวะ
ดังไปเจ็บกินหยังลูก ฮะ
บ่ย่อยเลยวะ
ดูขนมน้องถุงเงินสิเยอะแยะเลย ดูอ้าปากรอพ่อเลยนะ พ่อแกะก่อนลูก พ่อแกะก่อนลูก ชอบมากเลยป๊อปคอร์น กินขนมเหมือนวัยรุ่นเลยป๊อปคอร์นน่ะ เหลือนม
โอ้ยกินยังไงกินบ่เคี้ยว
<laughs> ดูอ่ะอ้าปากรอเลย
โอ้ยปอกบ่ทันเลย
<laughs> ปอกน้ำกับท่าน
ปอกขนมแกะขนมน้ำกับบ่ทันป๊อปปี้บ่มากินขนมเลยเว้ย
<laughs> ป๊อปปี้ไม่กินขนมกับพี่ถุงเงินเลย
มา
จะไปเที่ยวบ้านพี่บัวบาน
ปะแป้งย่างรอเนาะ มา
น้องถุงเงินขอขอบพระคุณคุณแม่อิ๋วนะคะที่เติมคะแนนให้น้องถุงเงินค่ะ
ป๊อปปี้ไปใส่เนาะป๊อปปี้บ้านซื้อขนมใหม่ทุ ไปใส่เนาะป๊อปปี้เนาะ ป๊อปปี้วันเกิดน้อง วันเกิด ถุงเงินจะซื้อเค้กใหญ่ๆมาให้เลยป๊อปปี้บอก
<laughs>
ยายน้อยสั่งเค้กเลยรู้หลานสาวเจ้าบอกแล้ววันเกิด ถุงเงินหู
ดูอาปากรอเลยยังไม่ทันได้แกะเลยอาปากรอเลย
เจ๊บอทัน โอ้ อย่าให้มอเซ่ผ่าน เออขนมมาเด้อ
อร่อยไหมครับ ขนมน้องถุงเงินอร่อยไหมโอ้ยพ่อปอกก็ไม่ทันโอ้ยเรียกร้องเลย
เอา
<laughs> เรียกร้องเลย อร่อยมากเลย
มา
มากินนมแล้ว นมอีก2 ขวด
เอานมมาแล้ว เอา
<laughs> ดูอ้าปากรอพ่อเลยนะอ้าปากรอพ่อรอกินนมเลย รู้ว่าพ่อจะเปิดนมให้ น้องถุงเงินขอขอบพระคุณคุณแม่อิ๋วนะคะ ที่เติมคะแนนให้น้องถุงเงินค่ะ พ่อเปิดไม่ได้ <laughs> อ้าปากรอพ่อเปิดไม่ได้ <laughs> ที่เติมคะแนนให้น้องถุงเงินค่ะ ฝากค่าขนมให้น้องถุงเงินค่ะ ค่าขนมค่านมให้น้องถุงเงินค่ะ
เกลี้ยง เกลี้ยง
หมดแล้วค่ะ ดูที่ขยะเต็มกระจาดเลย สำหรับคลิปนี้
สวัสดีครับแล้วขอบคุณครับ
น้องถุงเงินขอขอบพระคุณคุณแม่อิ๋วนะคะ ที่เติมคะแนนให้น้องถุงเงินค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ น้องถุงเงินจะขึ้นรถไปหาพี่บัวบานแล้วค่ะ น้องถุงเงินขึ้นรถ ขึ้นรถเองเลยค่ะ เอาขึ้นไปลูกขึ้นไป ขึ้นไปหาพี่บัวบานค่ะ จะไปบ้านพี่บัวบานค่ะ ขึ้นรถได้แล้ว ไปยืนประจำตำแหน่งเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องถุงเงินด้วยนะคะ จะได้ทำคลิป
ไปหาบัวบาน
ดีๆ ให้พ่อจ๋าแม่จ๋าได้รับชมค่ะ สำหรับคลิปนี้น้องถุงเงินขอกล่าวว่าสวัสดีครับ